หลายท่านถามมาว่าใครสามารถทาน จีเฮิร์บ ได้บ้าง ผมบอกได้เลยว่าคนธรรมดาก็ทานได้นะครับ ไม่ว่าอายุเท่าไหร่ก็ตามนะครับ เด็กผู้ใหญ่หรือว่าคนที่สูงอายุหรือว่าคนป่วยก็ตาม เพราะอะไรครับ เพราะว่า จีเฮิร์บ นั้นจะไปกระตุ้นภูมิต้านทาน ให้ท่านมีภูมิต้านทานต่อต้านมะเร็งนะครับ อันนี้สำหรับคนไม่เป็นนะครับ ถ้าคนที่เป็นนะครับจากการทดลองนะครับ เรามีผลจากการทดลองถึงสี่เล่ม จากการทดลองคือคนที่เป็นมะเร็งสามารถจะหยุดการกระจายของเซลล์มะเร็งได้ ฉะนั้น จีเฮิร์บ มีประโยชน์มากนะครับ ผมคิดว่าถ้าคนไม่เป็นยิ่งทานยิ่งจะลดความเสี่ยงในการเป็นมะเร็งได้ ถ้าเกิดคนเป็น ก็จะสามารถบรรเทาหรือว่าทำให้แผลมะเร็งนั้นยุบหรือว่าแห้งลงได้นะครับ อันนี้ข้อเท็จจริงจากคนไข้ร้อยคนนะครับ ถ้าเกิดใครเป็นมะเร็งนะครับ ผมการันตีได้ว่า ก้อนเนี่ยยุบภายในสองเดือนนะครับ ถ้าเกิดเป็นก้อนใหญ่ก้อนเนี่ยก็จะกลิ้งได้นะครับ กลิ้งได้ค่อยๆกลิ้ง ถ้าเกิดไม่ใหญ่มากไม่เกิน สาม สี่ ห้า เซนก็จะเล็กลงอย่างเห็นได้ชัด คนไข้จะรู้สึกได้ตัวท่านเองนะครับ อันนี้ผมการันตีนะครับร้อยคนก็ยุบร้อยคนนะครับ ยกเว้นคือมะเร็งเม็ดเลือด เพราะว่าอะไร เพราะว่า มะเร็งเม็ดเลือดมันต้องมีการให้เฮโมโกลบินต้องมีการให้เลือด ฉะนั้น ยาของคุณพ่อเนี่ยเกี่ยวกับมะเร็งที่เป็นก้อนทุกชนิดนะครับ อันนี้ยืนยันได้เลยจากประสบการณ์จริงครับ คือยาของคุณหมอเนี่ยนะครับ action ของยาเนี่ยชนิดในตัวยาเนี่ยนะครับ สามารถที่จะบำรุงน้ำเหลืองนะครับบำรุงร่างกายทำให้ร่างกายแข็งแรง บางคนเนี่ยนะครับเป็นเบาหวานก็จะยุบบางคนถ่ายท้องผูกอันนี้คือสำหรับคนธรรมดาที่จะสังเกตอาการเบื้องต้นได้ มันก็ค่อยปรับภูมิต้านทานให้ร่างกายมีสุขภาพแข็งแรงขึ้น แล้วก็ทำให้ลดความเสี่ยงในการเกิดโรคร้าย อันนี้ผมการันตีได้เลยนะครับ สิ่งที่ผมอยากจะการันตีแล้วก็พูดด้วยหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่จะทำให้หมอหรือว่านักวิทยาศาสตร์ยอมรับก็คือผลการทดลอง ฉะนั้น ยาของคุณหมอคนไข้ร้อยคนได้ทานมะเร็งก็ยุบร้อยคนนะครับภายในสองเดือน อันนี้ ไม่มียาไหนที่สามารถเคลมหรือว่าการันตีได้เลยว่า มะเร็งจะกินแล้วยุบ แต่ว่ายา จีเฮิร์บ ผมใช้คำว่ามะเร็งยุบทุกคน แล้วก็ทำให้ อาการมะเร็งดีขึ้นภายในสองเดือนนะครับ แล้วก็ต้องรักษาแผนปัจจุบันควบคู่ไปด้วยนะครับ ถึงจะได้ผลได้ดีมากนะครับ ไม่ใช่ว่าทานสมุนไพรอย่างเดียวหรือว่ารักษาแผนปัจจุบันแต่อย่างเดียว ต้องรักษาควบคู่กันไปถึงจะได้ผลดีครับ